ข้าจะเติบโต เพื่อเมล็ดที่งดงามมาแล้วข้าจะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่งดงามและข้านั้นเป็นต้นไม้จากปีศาจล่าของใต้นรกแล้วคนที่เหลืออยู่ไหนนั่นมันเอเลียสนี่ดอเอเลียสมาในสิจงกลายเป็นเมล็ดพันธุ์ที่งดงามตีทิ้งเลยจะไปไหนจะไปไหนแกจะไปไหนคิดว่าจะหนีพ้นกันเหรอจงเติบโต ไปไหน มานี่สิเอเลียสโอ้ตามตัวไม่ทันแล้วขออนุญาตตุ้มเรียบร้อยตายตายไปหนึ่งรายแล้วแล้วที่เหลืออยู่ไหนกันที่เหลืออยู่ไหนโอ้เจอแล้วเฮ้ยแล้วทำไมตัวเอเลียสดิ้นกระเดวกระเดวงั้นนะตบไปทีนึงเลยเอาไงจะไปไหนคนพลตำรวจจะไปไหนโอ้ยโดนเลยโอ้เจ็บ stamina ผมเหลือศูนย์เฉยเลยแป๊บนึงนะขออนุญาตสแกนเล่นก่อนละกันอ่ะสแกนเล่นเรียบร้อยแล้วมาแล้วจะหนีไปไหนมาไหนมาไหนแกคิดว่าแกจะหนีพ้นกันเหรอทหารไม่ใช่เออตำรวจเกตตบไปทีนึงเลยตบโชว์แล้วแกจะหนีพ้นแล้วแกจะเสียใจไปไหนโอ้ยมีกับดักด้วยเคลียร์ก่อนเกือบไม่เห็นแล้วไง stamina ผมหมดแล้วอ่ะไม่เป็นไรยังล่าเขาได้อยู่ไปไหนเกมมานี่มานี่โดยด่วนจงตายซะเถอะไอ้พวกมนุษย์แป๊บนึงนะขออนุญาตปล่อยน้ำก่อนสงสัยต้องปล่อยละอึ๊บโดนไหมไม่โดนโอ้โหไม่โดนเฉยเลยไม่เป็นไรงั้นเราก็ต้องไล่ต่อจะไปไหนเกณฑ์มานี่โดยด่วนเลยฉันจะล่าแก จะตามไปเชือดกันสักสักใกล้เอาสวยแล้วเขาต่อยไหมโอ้ยต่อยโดนด้วยอ่าเศร้าเฮ้ยไม่เป็นไรโอ้โหกับดักกับดักเยอะมากแถบเกมนี้ทำงานจัดนี่อะตกไปอีกทีเอาไงแกติดต้นไม้แล้วติดต้นไม้แล้วแต่ไม่ตายเพราะว่าเขาบล็อกทันเอ้ยไม่ใช่เขาชนทันจับได้แล้วตายตรงนั้นใครอะแถบงั้นเหรอหวัดดีแถบเอ้ยทูไทม์ทำอะไรอะอ้าวตีไปทีนึงอ้าวก็คิดว่าจะจิ้มหลังผมว่าไม่จิ้มเหรองั้นก็ตีทิ้งเลยละกันไปไหนจ้ามานี่สิมานี่ฉันจะล่าแกไอ้ทูไทม์จับตัวได้แล้วลาก่อนว้าเรียบร้อยตายแล้วลายที่เหลืออยู่ไหนนะแป๊บนึงนะผมขออนุญาตสแกนหาก่อนน่าจะมีคนอยู่ตรงนั้นหรือเปล่านี่ไงเจอแล้วสองคนสามคนโอเคเจอครบแล้วงั้นล่าแถบก่อนละกันแถบรอบนี้สร้างปัญหาผมให้เยอะมากเลยอ่ะสวัสดีจ้าเพื่อนเอ้าสวัสดีกำลังเซตกับดักอยู่เหรอเซตกับดักอยู่เหรอจะไปไหนไปไหนข้าคือต้นไม้ปีศาจจากขุมนรกเพราะข้าคือหนึ่งในรากต้นไม้ของสวนนั้นโอ้ยปล่อยเอ้ยโดนอู้เจ็บอยู่เจ็บใช้ได้เลยหลบก่อนเอ้าหลบไม่พ้นเฉยเลยหลบไม่พ้นเฉยเลยเขาไปไหนแล้วโอ้โหจอมืดจอดำปิดปีเลยมองไม่เห็นมองไม่เห็นเอ้าโอ้โหรักษาตัวเองกลับมาเต็มแล้วรักษาไวจังวะรักษาโคตรเร็วเลยพลาดนิดเดียวไม่ได้เลยงั้นก็มานี่ไอ้แทบจะหนีไปไหนมาไหนไอ้ตบตบไม่โดนด้วยตบไม่โดนตบเออตบโดนแล้วจะไปไหนใกล้ถึงตัวแกแล้วขอแค่อีกนิดนึงโอ้โหมีกับดักกับดักเต็มเลยในนี้ตบอีกทีนึงตบอีกทีนึงจะไปไหนจะไปไหนเออสวนอุ้ยผมตีไม่โดนเศร้ารอรีก่อนนะฮะหมุนติ้วโอ้โหจอมืดจอมืดมากเลยมองไม่เห็นเลยโอเคเนี่ยโอ้ยแถบปรับมาใหม่เก่งเหรอเก่งมากใช่ไหมงั้นก็ตายซะเรียบร้อยจบปรับใหม่คือจอมืดตึ๊บตื่นเลยผมมองแทบไม่เห็นเลยอะเอามาละหวัดดีเชนจะหนีไปไหนจะเพื่อนยากอ่ะเหยียบกับดักก่อนเลยละกันเหยียบเหยียบโอ้นี่ไงปล่อยเป็นหลุมอะโอ้โหหลุมรากต้นไม้อย่างเท่อะเท่จัดอะเอาหวัดดีแถบเอ้ยไม่ใช่เชนโดนแล้วเหยียบกับดักเรียบร้อยโดนแกหนีไม่พ้นแล้วแกหนีไม่พ้นแล้วอ้าวโดนยิงตัวเองตายลาก่อนแล้วเกตไปไหนโอ้โหเกตอยู่นู่นเกตอยู่นู่นเลยเหรออยู่ อยู่ไกลจังเลยอ่ะแป๊บนึงนะขออนุญาตปล่อยน้ำก่อนปล่อยเรียบร้อยโดนขังแล้วงั้นก็รีบล่าดีกว่าไปแปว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 จะหนีไปไหนไอ้เกสจงกลายเป็นเมล็ดที่งอกงามเอ้ยอย่าบอกนะว่าหนีหนีพ้นเหรอเฮ้ยหนีพ้นผมผมวางผิดโอ้ผมตอนแรกผมคิดว่ามันมันไม่พ้นน่ะโอ้วางผิดไม่เป็นไรงั้นเราก็ต้องรีบล่าก่อนลุงนี้เราต้องทำให้กว้างกว่านี้เอาอะไรเกสเอาเอาเอาชนไม่โดนเรียบร้อยชนไม่โดนนะชนไม่โดนนะแล้วแต่แกจะหนีพ้นเหรอจบแล้วไอ้พวกมนุษย์ข้าจะแพร่เชื้อเมล็ดอันนี้ให้พวกแกตายซะเถอะตายซะเพราะข้าน่ะนะไม่ใช่เม็ดทรายข้ามีประโยชน์สำหรับพวกแกตายซะเย่ชนะแล้วข้าจะพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าข้าคือตัวต้นแบบที่งดงามมาละโอ้ยรอบนี้ได้เปลี่ยนสถานที่สักทีไหนอยู่ไหนกันไอ้เจ้าพวกมนุษย์พวกแกชอบสร้างแมปกันมั่วซั่วเลยใช่ไหมงั้นข้าก็จะแพร่ไวรัสให้แกพวกแกแล้วให้พวกแกนั้นได้เติบโตกลายเป็นเมล็ดพันธุ์จงเติบโตตบเลยเอาติดวิกเด็ดเยอะขนาดนี้ก็โดนสิอ้าวตบไม่โดนเองเฉยเลยตายซะเถอะไอเชนเชนโฮมเลดโอ้ตบไม่โดนอะตบไม่โดนเองเฉยเลยอ้าโดนยิงเอ้ยพวกแกแสบมากเลยนะงั้นมาดิจะไปไหนตบจับตัวได้แล้ววิ่นั่นแหละปิวไปซะเชนโอเคงั้นขออนุญาตวางกับดักอีกสักทีละกันเรียบร้อยโอ้ยกลายเป็นหลุมดำเลย black hole บอกเลยว่าหลุมโคตรเท่แล้วที่เหลือไปไหนแล้วเนี่ยเอ้าเฮ้ยที่เหลือหายไปแล้วน่าจะอยู่แถวนี้กันหรือเปล่าไหนสแกนหาหน่อยสิไหนอยู่ไหนโอ้โหไปนู่นกันแล้วอ่ะอุ้ยคนที่อยู่ใกล้สุดก้าน่าจะแถวโซนนู้นหรือเปล่าก็เดี๋ยวไปหาหน่อยดีกว่าสวัสดีจ้าอยู่ไหนกันเอ่ยอยู่เครื่องปั่นไฟตรงไหนนะเครื่องนี้หรือเปล่าอ๋อนี่ไงเจอ noob คนนึงสวัสดีเพื่อนนายอยู่นี่เหรอเอาตบไม่โดนเฉยเลยอ่ะตบไม่โดนงั้นก็ไม่เป็นไรค่อยๆล่าอ้าวเรียบร้อยอะไรอ่ะดื่มอะไรอ่ะเป็นหินเหรอเป็นหินใช่ไหมนะเอาเป็นหินจริงด้วยงั้นแป๊บนึงนะฮึบอ่าหายยังหายแล้วใช่ไหมหายแล้วใช่ไหมจะไปไหนจะไปไหนตบแกได้แล้วเจอนี่หน่อยเป็นไง take this เอ้ยตายเรียบร้อยเอ้ยเชเลสกี้สวัสดีเพื่อนนายซ่อนตัวคิดว่าซ่อนเนียนมากใช่ไหมคิดว่าซ่อนเนียนมากเลยเหรอจงติดไวรัสไปซะโอ้ยโดนอ้าวฟันไม่โดนฟันไม่โดนเหรอฟันไม่โดนเหรอเอายิงไม่โดนด้วยเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยเอ้ยเชจะไปไหนเพื่อนยากแป๊บนึงนะขออนุญาตวางกับดักสักหน่อยละกันวางหน่อยเดี๋ยวไม่ใช่ให้เดี๋ยวหาว่าไม่ใช่ John Doe อะเล่น John Doe แต่ไม่เน้นวางกับดักเลยเราเอ้ยเอ้ยเชจะไปไหนเจอตัวแกแล้วอ่ะคิดว่าจะหนีพ้นจริงๆงั้นเหรอจะไปไหนสวัสดีเชนตบไปทีนึงเลยโอ้ stamina หมดงั้นเจอท่าไม่ตายโป้มไม่ไงเจอล่างต้นไม้ไปโอ้โดนทีเดียวเองเศร้าอ่ะอยากให้มันโดนแรงกว่านี้แต่ไม่เป็นไรฉันจะล่าแกเน่าจับได้แล้ววิ่เรียบร้อยเหลือแค่สองคนท้ายเท่านั้นข้าจะพิสูจน์ให้ดูว่าข้านั้นไม่ใช่แค่เม็ดทรายที่อ่อนแอ ข้าจะพิสูจน์ให้เขาได้รู้ว่าข้าคือต้นแบบที่แท้จริงฟิวอ่าเรียบร้อย เอ้ยสวัสดีเชลกี้สวัสดีโอ้ยหลบโอ้หลบไม่ทันน่ะเศร้าโอ้ยเจ็บจริงๆไม่เป็นไรขออนุญาตไล่ล่าแกเลยแล้วกันจะไปไหนจ้าอ่าเรียบร้อยโดนกับดักอย่างนี้เล่นยากแล้ว เล่นยากแล้วโดนกับดักอย่างนี้เดินหนีไม่ออกแล้วเดินไม่ออกเลยใช่ไหมล่ะเดินไม่ออกแล้วลาก่อนตายเกตอยู่ไหนอ้าวอยู่นี่เองเหรอสวัสดีเกตตบไปทีนึงไม่โดนด้วยอ้าวไปไหนอะไปไหนอะตบไปทีนึงเรียบร้อยอะไรเอาบล็อกแล้วบล็อกแล้วด้วยบล็อกแล้วด้วยเออแกไม่รอดแล้วเกสแกจงกลายเป็นเมล็ดที่งอกงามของข้าซะตายซะข้าจะแพร่พันธุ์จงแพร่พันธุ์จงกลายเป็นเมล็ดที่เติบโต มาอีกครั้งโอ้รอบนี้จมดินซะด้วยบาข้าโผล่มาเร็วโผล่มาเป็นแบบเดิมเลยกันเหรอไม่เป็นไรแต่ข้าจะพิสูจน์ให้ดูว่าข้านั้นแข็งแกร่งแล้วถ้ามันใครวะด่าเอ้ยใครอยู่ตรงนั้นน่ะขออนุญาตวิ่งมาหาหน่อยสวัสดีจ้าเพื่อนนายอยู่ไหนเอ้ยสวัสดีจ้าเอ้านายคือใครอะเอาสวัสดีทูทามตบไปทีดึงอะฉันจะลาค่ะแกเอาตีสิเออตีอย่างนั้นเลยแต่แหละทำดีแล้วทำดีมากทูทามนั่นแหละข้าจะล่าเจ้าจับได้แล้วโอ้ยยำกระชากไปเลยเอ้ยนั่นมันเอเลียสนี่นะเอเลียสจะไปไหนตายซะโอ้ตีไม่โดนด้วยตีไม่โดนไม่เป็นไรเอามีคนออกเกมใครออกไปคนหนึ่งแล้วน่ะไม่เป็นไรขอล่าเอเลียสก่อนฉันจะจัดการแกเอ้ยอย่าหันหลังอ่ะนี่ไงจะติ้มหลังหรอไม่ให้จิ้มนะเอาแล้วไปไหนแล้วอะเอ้าเอเลียสหายหายไปไวจังอ้อยังไงเจอเอเลียสแล้วจะไปไหนคนส่งพิซซ่าไม่ใช่นี่คนส่งนมนี่นะส่งนมเหรอไปไหนโอ้ยตามไม่ทันแล้วงั้นขออนุญาตงัดอีกท่าหนึ่งเลยละกันตุ้มโอ้ยโอ้ยเรียบร้อย double kill เอาตายคู่เลย ตายคู่เลยหรือเปล่าเอ้าทูทามหายใช่ชัดเจนตายคู่เรียบร้อยหมดเกลี้ยงแล้วสีดางั้นก็เหลือแค่ข้างบนแล้วเอ้ยเดี๋ยวมันเชนโฮมเลดอะเชนโฮมเลดแกจงกลายเป็นเมล็ดที่งอกงามให้แกข้าซะตายข้าจะแพร่ไวรัสให้แกพวกแกโอ้ยโดนยิงโอ้ยรู้สึกเจ็บจังเลยไม่เป็นไรไล่ต่อได้ข้ายังไหวเฮ้ยตบตบไม่โดนด้วยไปไหนเชนขอตบอีกทีเต็บเรียบร้อยโดนแล้วเอาไงแกจะหนีไปไหนหนีไม่พ้นจากตัวข้าหรอกนะจับได้แล้วลาก่อนเออเรียบร้อยเฮ้ยเหลือแค่คุณพ่อศูนย์ศูนย์เจ็ดแล้วอ่ะศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ็น เจ็ด แกจะหนีไปไหนแถมนี่ตัวจริงซะด้วยตัวจริงงั้นเหรอไหนขอคุยกันหน่อยซิตบไปสักทีอ่ะเอาไงเอาขึ้นมางี้โดนนะโดนนะเรียบร้อยลาก่อนตายซะจงกลายเป็นเมล็ดพันธุ์ให้แกคลามาได้เวลาเอาลากต้นไม้ไล่ฟาดพวกแกละปรากฏตัวแล้วจ้าสวัสดีอุ้ยรอบนี้เดิมแบบโจรสลัดงั้นเหรอน่าสนใจดีๆแล้วที่เหลืออยู่ไหนกันอยู่ไหนกันจ้าโอ้ดัดใหญ่เกสได้ข่าวว่าช่วงนี้แกเป็น dev dev ใหม่ใช่ไหมหรือเปล่าหรือยังไงนะเอาเอาซวยดันตีตอนเขากดบล็อกพอดีไงไม่เป็นไรเอาต่อยไปเพื่อนนายจะต่อยไหมเอาเอเลียสงั้นขออนุญาตล่าเอเลียสก่อนละกันตัวสร้างปัญหาเอเลียสแกนะสร้างปัญหาเก่งจริงๆเลยจะไปไหนมานี่มานี่ฉันจะล่าแกโอ้ยเดินติดโอ้ยติดติดอะไรวะเนี่ยแป๊บนึงนะผมล่าก่อนไปไหนเอเลียสเอเลียสขอตีได้สักทีหน่อยได้ไหมอ่ะอ้าวตบสักทีอ่ะถ้าพวกแกสร้างแบบแล้วก็ฉันจะเอาต้นไม้ไปแปะในเซิร์ฟแก วิ่เรียบร้อยปิวไปซะเอานั่นไงเอเลียนคนที่สองอยู่ไหนจ้าสวัสดีจ้าจะไปไหนจ้าจะหนีพ้นเหรอโอ้ยตีตีไม่โดนได้ไงวะเนี่ยไม่เป็นไรงั้นก็เดินล่าตาไปก่อนละกันได้เวลาเซตกับดักเอ้ยเอ้ยเรียบร้อยได้กับดักเรียบร้อยแล้วเอเลียสมานี่สิมานี่ขอตีสักทีหน่อยโอ้ตีไม่โดนอ่าเรียบร้อยติด slow เด็ดอย่างนี้ไม่รอดแล้วเพื่อนไม่รอดแล้วเพื่อนตบอีกทีนึงอ่ะรอบสุดท้ายลาก่อนจับได้แล้วว้าโอเคไหนอ่ะงั้นเราก็วางกับดักใหม่หน่อยละกันเนาะน่าจะมีหลายคนที่น่าจะชอบมาจุกแถวนี้งั้นผมก็วางดักไว้ก่อนแล้ว skill ไอ้ skin นี้ยิ่งมองเห็นยากด้วยกับดักอะกับดักเขามันตีเนียนกับ map ได้อยู่แล้วที่เหลืออยู่ไหนกันนะสแกนหาหน่อยละกันที่เหลืออยู่ไหนกันโอ้อยู่ฝั่งนู้นกันหมดเลยทำไมอยู่ฝั่งนู้นกันหมดเลยกำลังจัดงานปาร์ตี้กันอยู่เหรอกำลังจัดงานปาร์ตี้กันเมามันเลยใช่ไหมล่ะงั้นกลายเป็นเมล็ดพันธุ์ให้หมดซะต้องแพร่เชื้อเขาจะแพร่เชื้อแล้วทำพวกแกเป็นร่างโคลนร่างแยกตายซะ เดี๋ยวอีกสามคนสามคนท้ายนี้อยู่ไหนกันอ่านี่ปั่นไฟปั่นไฟเพลินเลยนะเก๋ปั่นไฟเพลินเลยนะปั่นไฟเพลินเลยนะบล็อกไหมบล็อกเลยเอาไม่บล็อกด้วยบล็อกเร็วฮึบ อ้าวฮึบ ไม่บล็อกสักทีก็จะตบทิ้งเลยละกันตายซะนี่เรียบร้อยเอ้ยเหลือแค่สองคนท้ายแล้วเชเลสกี้กับเจ้านูบนั่นมันไปไหนแล้วนะอย่าให้เจอตัวนะแป๊บนึงต้องสแกนแล้วช่วงนี้นี่ซ่อนเก่งจริงๆเลยอ๋ออยู่ข้างบนแล้วอยู่บนนี่แล้วหรอบนซากเรือใช่ไหมเพื่อนหวัดดีจานูขอตีทักทายเอาตีไม่โดนด้วยตีไม่โดนกันก็ไล่เชเลสกี้ก่อนละกันตบไปทีนึงอ่าเรียบร้อยไม่โดนตบอีกทีนึงเรียบร้อยโทษทีเชเลสกี้ฉันรู้ตัวทันแล้วตบอีกทีอะไรเฮ้ยเลือดเหลือศูนย์ไม่ตายได้ไงอ่ะทำไมแกไม่ตายเอาเหยียบกับดักเลยดีอะดีไอ้ทืบทืบทืบเอ้าแล้วยังจะหนีอีกเอ้ยยังจะกล้าหนีใช่ไหมงั้นก็เจอนี่หน่อยเป็นไงตุ้มเรียบร้อยหายไปเลย <laughs> ก่อนจากมีกินไก่โชว์ซะด้วยดูมแล้วแกล่ะที่เหลือไม่เหลือแล้วนะเซิร์ฟนี้จะกลายเป็นของข้าผู้เดียวแล้วข้าจะกลายเป็นเมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์แบบ